สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ มื้อนี้กรรณิกาชาแนลพาเข้าโคกเข้าป่าอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สิหมานบ่ กะไปลุ้นนำกันค่ะ แต่ว่าพ้อแล้วสองดอก
แม่นครับ สวัสดีครับ พ้อแล้วพี่น้อง หม่องเก่า หม่องเก่าครับ
เป็นหยังหมู่บ้านคือเหลียวบ่เห็น
มันว่า อุ้ย ใหญ่เร็วครับ
หม่องเดียวนี่เอง
เนาะ นี่หม่องเดียวครับ
ดีบ่เฒ่าค่ะ
หม่องที่ได้ห้าดอก
เอา อุ้ย ดอกแรกแห่งมัน
ดอกแรกครับ
งามหลายค่ะพี่น้อง
เอา ในหลุมเลยตัวนี้ สิหมานส่ำใดมื้อนี้ แกงมื้อวานอีพ่อเอ้ย พี่น้อง แซ่บแฮง ไปพี่ ดอกหนึ่ง
อุ้ย ก็อยู่ในตานี่เอง จะได้จังเหลียวบ่เห็น
ใบไม้โปก เอา
ขายาวๆ เลยพี่น้อง
เอา แต้มสามมาแล้วครับพี่น้อง ดอกที่สามมาแล้ว หายากแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ อุ้ย แนมยากแฮง เฮ้ย มาด มีหมู่บ่น้อ
กระดอกงามแฮง
ต่อหมู่แน่เด้อหลาเอ้ย ไอ้
นี่แหละ
เนี่ย หนึ่งพี่น้องงามคักดอก เอา
เดี๋ยวเอาไปไหนต้นเอาไปเราไปอันนี้มันเห็ดเนี่ย
เอา
มันขา ตัดขาขาดเลยเด้อพี่น้อง
คือสิพอแต่ละดอกมื้อนี้
ดอกแม่ ดอกงามแฮงค่ะ แม่น หากแต่ว่าแนมหายากแฮง
ฮะ สิพอแล้วครับ
แนมยากแฮงพี่น้อง
กบเก็บบางอย่างจะได้พอ เหลียวพอพอดีพี่น้อง
เห็นปะ
เอา อยู่ดีครับ
สีก็ยังจะคือกับใบไม้เลย
เริ่มพอแล้วครับ
พี่น้อง เห็ดผึ้งข้ามเด้อค่ะ
แม่น
หวานแซ่บอร่อยมาก โอ้ งามนี่
เอา เดี๋ยวมึงใหม่ๆ นุ่นๆ ขึ้นผัดซ้องผัดพออีหลีพี่น้อง หลีคัก
งามงามงาม
อู้ หายากแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ คันฝนซ้ำมาก็ยังสิออก ให้เก็บเรื่อยๆ อยู่ครับ ตกแฮงตั้งแต่มื้อพุ้นเนาะ พาชมบรรยากาศเด้อพี่น้อง หลังจากย่าง เทื่อสิพ้อแต่ละดอก นี่ของแซ่บพ้อแล้วครับ ดอกแรกมื้อนี้
อ๋อ มันหวาน
แม่น โอ้ย สอง สองแล้วพี่น้อง นี่ ลมค่อยแรง
อยู่บ่ได้อันนี้เนาะ
เห็ด
เห็ดผึ้งเขาค่ะพี่น้อง
โอ้ มีฮอดเห็ดผึ้งเขาพี่น้อง
เพิ่นเห็ดผึ้งเขาขาขจรดอกตัวนี้
แม่น เอา
สีขาว
สีขาวครับ
หยับเข้าไปอีกสิอ้าย
เอา
พอเห็นลักษณะดอกไงว่าเป็นจะได้นี่ค่ะ ขาหน่อยๆ ดอกก็สีขาว แต่ว่าแซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง หวานค่ะ
เอา พ้อกระเจียวครับพี่น้อง เอา กระเจียวป่าเด้อครับนี่
เก็บเห็ด
เอา
ไปเก็บเห็ดมา โอ้ อันไหนก็เอาอันนั้น
อื้อ งัดเลิกแท้
งัดแต่สั่นว่า
นะ
เออ
สิบ่ขึ้นฮอดหัวพุ้นติ
บ่ นี่ ขามันยาวก็เคยเห็นเขาเก็บอยู่ไหม
นะ
โอ้ย หอม
กระเจียวป่าเด้อครับ
ไกลๆ เลยจ้ะ หน้าเฮาบ่แม่นออกแล้วว่าป่า
บ่รู้
ของเขาดอกไงไง เออ เอามาพ้อดอกน้อยๆ
นี่กำลังออกบานดอกเดียวเอง ไป
นี่ โอ้ ไปได้ดอก ได้ฮอดดอกใหม่กัน
นั่นเห็นบ่ ตัวใดมันบานหลายๆ มันสิใหญ่แน่
เห็นแต่บ้านหัวนี่
นี่ ได้อยู่ ได้อยู่
จ้ะ เอา
ได้ เอ้า นี่ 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 นี่
ได้บ่ล่ะ ขามันนี่
นี่ ตัวนี้ใหญ่แน่พี่น้อง
กระเจียวขาว
เอา
คือมัวๆ จังซั่นนะ จับติละค่ะ เพิ่นก็บ่จับให้เนาะ ลางเทื่อ
แม่น อุ้ย คู่เพิ่นได้นี่ สอง นั่น แม่นอันเดียว สองครับพี่น้อง นี่ เอา
เอาหัวมันไปปลูกมันได้นี่
เอา อ่อนได้เอานั่นแหละครับ มื้อนี้ ว่าเห็ดเริ่มสิบ่ออกแล้ว แม่น เมื่อวานยังฝ่อๆ อยู่พี่น้อง มาซ่านำเนี่ยล่ะ มาเกือบ 10 โมงครับ มื้อเช้าอีก คือเก่า แม่น ห้อยรถเต็มเลย ขี่เข้ามา ผู้เพิ่นออกไปก็ได้อยู่ครับ มาหอดเฮือนแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่แหละเห็ด
เห็ดดอกงามงามค่ะ
ติดธุระครับ ต้อง
พอฟ้าวกลับมาค่ะ
ฟ้าวกลับครับ
ถ้าแม่นได้อยู่ด้นกว่านี้ก็สิได้กว่านี้อยู่ดอกค่ะพี่น้อง
หาเห็ดชั่วโมงเดียวครับ
ฟ้าวเบิ่งเวลาแล้วมันถึงเวลาแล้วเนาะ เพราะว่าเห็ดที่ต้องไปส่งเขาโพแล้วก็สิต้องไปลงเครื่องเสียงอีกเนาะค่ะ ก็เลยว่าอ่ะไปเฮือนก่อน
ไอ้ดอกกระเจียว
เดี๋ยวมื้อหลังจั่งเฮาสิไปเลาะใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแต่เห็ดมันยังดอกงามอยู่ค่ะนี่ บ่ทันได้ย่างเลาะทั่วดีซ้ำ
แม่น ต้องฟ้าว วังหนึ่งก็เอาข้าวโพดไปส่งท่านกำนัน 300 บาท แล้วก็เฮาก็สิไปส่งพุ้น FC
งานหลายเนาะค่ะ สิไปส่ง FC บ้านสร้าง
บ้านสร้าง
บ้านโพตะกะ มันก็สิล้างจั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง แค่อ่อมหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง เอาะหน่อยๆ ใส่บักบวบจักสองสามหน่วย เอาไปต่อหมู่มันก็ได้นะคะ ขายาวอยู่ มันเห็ดผึ้งเขาดอกงามๆ
แกงกินคนเดียวอิ่มครับนี่
แจ่วป่น
แจ่วปลาแดกบ่
แจ่วปลาแดกบ่ แต่อยู่ดอกสองสามดอก หอมปากหอมคอ จั่งมีเวลาจั่งเฮาไปเลาะใหม่เนาะค่ะพี่น้อง
เวลาน้อยแฮงครับมื้อนี้
ช่วงนี้ เห็ดกะดอกงามๆค่ะ เห็ดผึ้งขามบ่ทันได้แบบว่าเฒ่าเลยเนาะ ออกใหม่ๆแหม เห็นบ่ ดอกสมบูรณ์แฮง
มื้อวานนี่พ้อเป็นหมู่ มื้อนี้พ้อสองดอก
หวานหวานเนาะ แซ่บคัก มีแต่ตระกูลเห็ดผึ้งหวานทั้งนั้น พอได้อ่อมได้อ้อได้แกงนะคะพี่น้อง ไปเลาะจักคราวเนาะ ซามมีเวลา เวลาหน่อยก็ตามหน่อยละค่ะ พอหอมปากหอมคอมื้อนี้ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
ได้
เดี๋ยวเราได้จังสิไปล้างอีกรอบสอง <laughs> ได้เห็ดแปดดอก
ดอกกระเจียวสี่ดอก เอ้า
สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละ
แล้วแรงแล้วง่ายอยู่
ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ พี่น้องก็สิว่าเบิ่งบ่อิ่ม แต่มันก็สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ แม่น เวลามันน้อยค่ะ ก็อยากพาสำรวจเลาะไปด้นกว่านี้อยู่ แต่เฮาจำเป็นเนาะค่ะ มีธุระ ขอบคุณทุกๆกำลังใจคือเก่าแหละค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะ จะได้กะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะ ทางช่องกรรณิกาชาแนลนะคะ ลาไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อหน้าเฮาจั่งว่ากันใหม่
แม่น ไป
หน้าก็สิเซาออกซะล่ะ
โอ้ ยังออกอยู่
เงียบเงียบ บ่มีคนในป่า
เนาะ
หรือว่าเขา
พ้อคนหนึ่งเพิ่นออกไป
บ่
แม่น ก็ได้อยู่เด้อล่ะ
ที่เฮาพ้อ ที่เฮาได้นั่นแหละ
แต่ว่าฮอยรถปิกอัพ ฮอยรถหยังเขาเงี่ยงไปแล้ว
เขาไปเงี่ยงหรือเปล่า บ่จักพี่น้อง เห็นแต่คนไปขึ้นบักอย่าง
แม่น
ไป ไปละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง